เปิดคอมเมนต์ชาวต่างชาติหลังได้ชมศาลาไทยหรือไทยพาวิเลียนในงาน expo สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศญี่ปุ่น อินฟูชื่อดังระดับโลกที่มีคนติดตามกว่าล้าน sub ถึงกับอัดคลิปรีวิวให้แบบฟรีๆ แต่ใช่ว่างานนี้จะราบรื่น เพราะชาวเน็ตไทยบางส่วนตั้งคำถามเรื่องงบประมาณ และความเหมาะสมของนิทรรศการที่หลายคนบอกว่าไม่ตรงธีม ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวไปนี้เองก็ทำให้มีชาวต่างชาติจำนวนหนึ่งนะครับที่เคยไปดูศาลาไทยมาแล้วและเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ อย่างความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านแรกเนี่ยได้เข้ามาบอกว่าฉันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมาราวหกปีเมื่อวานนี้ฉันได้ไปเยี่ยมชมศาลาไทยและศาลาหลายๆแห่งในงาน Expo ฉันชอบศาลาไทยนะและคิดว่าแสดงถึงวัฒนธรรมไทยได้อย่างดีและเข้ากับธีมงาน Expo ด้วยเช่นด้านนวัตกรรมด้านสุขภาพในอนาคตศาลาไทยนี้จะช่วยส่งเสริมประเทศไทยได้ดีมากและเป็นศาลาที่สวยงามแล้วเขาก็ยังกล่าวทิ้งท้ายอีกนะครับว่าพาวิเลียนของประเทศอื่นๆจะไม่ค่อยมีเรื่องราวเกี่ยวกับของอนาคตมากนักความคิดเห็นของชาวต่างชาติคนถัดมาเนี่ยก็ได้มาพูดถึงเรื่องราวที่อาจจะเป็นดราม่าที่ว่าอาจจะไม่พูดถึงเรื่องอนาคตมากนักนะครับโดยบอกว่าคงทำอะไรไม่ได้มากหรอกประเทศร่ำรวยเขาจะสามารถแสดงธีมที่ตรงกับงาน Expo ได้เพราะเขามีอำนาจและอิทธิพลดังนั้นก็ยุติธรรมแล้วที่ประเทศที่กำลังพัฒนาจะมุ่งเน้นไปที่การทำการตลาดของประเทศตัวเองมากกว่า